ทำไมพี่เจ๋ง Big Ass ต้องใช้ไม้เท้าขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยท้ายคลิปนี้เป็นต่อมีเฉลย เป็นต่อพามาดูบรรยากาศหลังเวทีก่อนวง Big Ass ขึ้นคอนเสิร์ตบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่หาดูได้ง่ายๆนะครับ ก่อนวงจะขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตแสดงสดบนเวทีจำเป็นจะต้องพูด relax กันนะครับ เพื่อลดแรงกดดันและรวบรวมสมาธิก่อนขึ้นเล่นจริง ถึงแม้ขายังเจ็บแต่ใจเกินร้อยนะครับเต้นสนุกสุดเหวี่ยงจริงๆนะครับพี่เจ๋ง Big Ass ของเรา วันนี้วง Big Ass บุกจังหวัดตากนะครับร้านฟลิปนะครับร้านนี้เป็นร้านที่ดีอันดับต้นๆของจังหวัดเลย
อย่าแผ่วอย่าแผ่วเตรียมตัวเตรียมตัวสุดท้าย
แม้คอนเสิร์ต Big Ass จะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ความสนุกยังติดตาตึงใจอยู่นะฮะ เป็นวงเล่นสนุกมาก ๆ วันที่ ห้า สิงหานี้เจอกันที่แก๊สโซลีนศรีนครินทร์นะครับ เปิดจองบัตรแล้ววันนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าคอนเสิร์ตแสดงสดของ Big Ass แม่งโคตรมัน อาการบาดเจ็บที่ขาของพี่เจ๋ง Big Ass นะครับกำเริบขึ้นมาเล็กน้อยหลังจากเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ตกเวทีคอนเสิร์ตนะ